สวัสดีจ้าทุกคนจ้ามาพ้อกับยายเพียวกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ยายเพียวได้ข้าวปุ้นซาวคือเก่าจ้า กินเมนูเก่าอีกแล้ว มักเนาะจ้าเมนูนี้ มาจ้ะมา เนี่ย น้ำต้มปลาแดกจ้าคือเก่า น้ำต้มปลาแดกในนี้ก็สิมีกะปิ รสดี น้ำตาล ชูรสจ้ะ คือเก่าเลย นี่แบบนี้เลย แล้วก็ใส่พริกป่นจ้ะ ง่ายๆคือเก่า มักกินยามใดก็บ่เบื่อ ข้อยคิดอยากแต่เมนูนี่แหม อืม หมู่เจ้าเบื่อยัง อย่าเบื่อเด้อ ข้อยละมักกินยามใดข้อยก็บ่เบื่อ คิดอยากแต่อันนี้ จ้า แล้วก็ผักก็สิมีคือเก่าจ้ะ มีผักบุ้งกับก้านจ่องลวกคือเก่าจ้ะ แบบนี้เลย อืม เบื่อได้จั่งใดของแซ่บ นี่ แบบนี้เลยจ้ะ เลยจ้า มาจ้ะ มากินนำกัน โอ้ มึงเนี่ย หมู่เจ้า โพดโพบ่ นี่ อืม เบื่อบ่ได้ดอก ของโปรด ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซาว อุ้ย บ่แม่นเหี่ยบ่ ซดน้ำก่อน อืม น้ำต้มปลาแดกข้อยคือนัวคัก สุด สุดพลัง มีกะปิ แล้วก็น้ำปลาแดกทุกคน รสดีแค่นั้นแหละ ชูรส มาจ้ะ มาพี่ อืม ข้อยกินซุมื้อก็ได้เด้เนี่ย แนวข้อยมักเนาะ อืม ของมักของชอบ อืม กินยามใดก็บ่เบื่อ แซ่บ อืม อืม ถึกน้ำปลาแดก มีแฮง อืม เผ็ดจัง อืม แซ่บโพดแซ่บโพด อืม จะได้ขึ้นชื่อเป็นเมนูโปรดก่อนเลยเด้อเนี่ย <laughs> กินดูโพด อืม อืม มื้อเช้าเบื่อยังเมนูเนี่ย อืม อย่าฟ้าวเบื่อเด้อ คนกินบ่เบื่อคนเบิ่งก็อย่าฟ้าวเบื่อ อืม เป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าความแซ่บของนางบ่ง่าย อร่อยมาก คันบ่แซ่บคือสิบ่ได้กินดู๋ปานนี้ อืม คิดหยังบ่ออกอะ ข้าวปุ้นซาว ข้าวปุ้นซาวรับจบ มาจ้ะมากินนำกัน แซ่บ แซ่บบ่มีบ่อนอยู่ แซ่บหลาย อืมมาจ้ะ อืม เข้ากันเข้ากัน การจองกับผักบุ้ง ผู้ใดท่านเคยกินไปลองมึงเนาะ ลองเฮ็ดกินมั้ง น้ำต้มแล้วแต่สูตรไผสูตรมัน แต่ของยายอ่ะ ยายใส่แค่น้ำปลาแดก ชูรสรสดีแล้วก็กะปิ อืม อืมเนาะ แค่เนี้ยแล้วก็ต้ม มันย้ำกินเท่ากับเติมแค่พริกป่น น้ำตาลน้ำ กินก็ผักลวกไปเลย ผักอีหยังก็ได้ อืมแล้วแต่ผู้แล้วแต่หมู่เจ้ามัก แต่ยายว่ามัน อ่า การจ่องกับผักบุ้งมันเข้ากัน อืม จนเอื้อม อืม ยามใดข้อยก็คิดพ้อแต่น้ำต้มปลาแดกแหม คิดพ้ออำลอมอำลอมอยู่ ไม่พอกินปลาแดกกินกะปิ เค็มๆหวานๆเนี่ยจะน้อย กินกับการจ่องลวกผักบุ้งลวกอืม คิดพ้อ ข้าวปุ้นครึ่งโลเด้อนี่ กินเกือบเบิดเลย มัก ซดน้ำก่อน อืม อย่าฟ้าวเบื่อเด้อเบิ่งเพลินๆไป อยากก็ไปหามากิน อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามด้วยจ้ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ยายเด้อ ขอให้ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะจ้ะเนาะอย่าเจ็บอย่าจน ฝากเพจยายเพียวกินแซ่บไว้นำแน่ คลิปนี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า